จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ จุ๊กกุ่ย gadget ครับผม พอดีวันนี้ฮะ ซื้อของเข้าบ้านมาเป็นพวกเกี่ยวกับคอมนะครับ คือ อันนี้ครับ เป็นที่รองเมาส์อันเก่าขอบมันเนี่ยฮะ มันยุ่ยไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ใช้มา4 ปีได้ครับ อันนี้ใช้มา4 ปีได้เลยคิดว่าควรซื้ออันใหม่ได้แล้ว เพราะว่าไซส์มันก็ไม่ค่อย ถูกกระโต๊ะ ผมเท่าไหร่ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็นเนี่ยครับ ขอบมันก็เริ่มลุ่ยแล้ว อันนี้ใช้ประมาณ 2-3 ปี เอามาต่อกัน2แผ่นนะครับ เพราะว่า ผมใช้จอคอม2จอ ก็เลย เป็นเจออันนี้มาครับผม เป็น ยี่ห้อเนี่ยอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ครับ ก็เห็นมันกันน้ำได้แล้วก็ ผมซื้อเป็นรุ่นนี้นะครับ XXL size 920 คูณ 9 295 มิล ก็คือ 92 เซนคูณ 29.5 เซน เป็นแบบ speed กับแบบ control ผมเลือกแบบ speed มา 250 บาท เห็นกล่องยาวๆฮะแต่จริงๆมันไม่ยาวเท่ากล่อง นะครับเป็นยี่ห้อนี้ ก็ นะครับ ยาวปื้ดเลยทีนี้ผมไม่ต้องเอา2อันมาต่อกันแล้ว นะฮะแล้วก็ ขอบเขาก็เนี่ยเย็บเข้ามุมมาเรียบร้อย ขอบไม่เปิดแล้วแน่นอน ก็เอามาลองใช้ดูครับ ก็เลื่อนมันก็ลื่นมือดีน่าจะเข้าท่า250 บาท ต่อมาฮะก็เลยเจอ คีย์บอร์ดยี่ห้อเดียวกัน อันนี้บอกว่าไฟ7สีครับผม รองรับ Windows 8 7 สี ก็เดี๋ยวจะลองดู ครับ เขามีขอบ3สีฮะสีน้ำเงินสีเหลือง แล้วก็สีเนี่ยครับ น้ำเงินเหลืองแดงผมเจ้าแดงแต่ว่าแดงหมด ว่าแดงดูดีสุดเลย เพราะว่าเหลืองดูแล้วไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะ แกะผมลองเสียบดูก่อนสายเขาก็เนี่ยฮะเป็นเหมือนสายถักก็สวยดีเดี๋ยว ลองเสียบไฟสีดูก่อน เสียบไฟให้ดู คืออันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะครับ เผื่อคนอยากรู้ว่าผมใช้ อะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ว่าแพงครับ490 บาท ก็เวลาผมทำงานมัน มืดๆนะฮะตอนกลางคืนเปิด โคมไฟเอา เนี่ยครับ สีจะเรืองๆเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองปิดไฟดูก่อน เนี่ยครับ สีก็จะเรืองๆไม่รู้ตั้งสียังไง เดี๋ยวจะลองดู พอดีผมใช้กับ Mac ครับต้องกดอันนี้ก่อน ครับ ก็ไม่รู้ปรับสียังไงนะฮะเขาคง เป็นจังหวะหรือเปล่าหรือต้องลงโปรแกรมอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยว ไว้มารีวิวถ้าอยากดูไว้มารีวิว ต่อมาครับผม เป็นลำโพงยี่ห้อเดียวกัน ฮะไม่รู้เหมือนกันคนขายเอาเชียร์มา ซื้อตามคนขายครับผม เป็น ลำโพง อันนี้ก็มีไฟอีกอ่ะ ก็ซื้อเพราะมีไฟเนี่ยแหละ นะครับเป็นลำโพงใช้ไฟ USB เดี๋ยวนะครับ นี่ครับมีไฟ นะครับ ไฟแวบเปิดปิดไฟได้ที่รีโมทครับผมเนี่ย เหมือนจะเป็นตัว control นะเปิดปิดไฟแล้วก็ปรับ volume ได้ตรงนี้ ก็ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เบาๆแต่ผม test ที่ร้านมาแล้วเสียงมันโอเคนะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรแบบให้มันต้องดีมากอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดลำโพงนี้รู้สึกจะ200หรือ250ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นตัวยึด โทรศัพท์อันใหม่คือไอเนี้ยอันเดิมอ่ะผมว่าไอ้ข้อมันอ่อนไปแล้ว ไอนี้แบบว่า เป็นรุ่นใหม่หารุ่นเดิมมันไม่มีผมเอามาอีกตัวนึงเพราะว่า เดี๋ยวไว้ทำคลิปเกมครับ จะได้ยึดติดกับที่ไปเลยไม่ต้องถอดอันเก่าออกไปออกมาเพราะว่า ถอดทีนึงแล้วองศามันไม่เหมือนเดิม เวลาถ่ายแล้วแสงมัน ไม่เหมือนเดิมเวลาถ่ายแล้วแสงมันมืดลง ก็เลยซื้อตัวหนึ่งมารู้สึกจะ150มั้ง แล้วก็นะครับ สายชาร์จ โทรศัพท์ ก็อันนี้เป็นสายต่อลำโพงฮะให้มันสายมันยาวขึ้น3 เมตร 70 บาท ยี่ห้อ G-Link แล้วนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟฮะมี 2.1 แอมป์เพราะว่ากะจะให้ลำโพงมันขับดังๆหน่อยอยากได้ลำโพงแบบมีปลั๊กไฟฮะก็เลยแบบ เอา USB มาเสียบไฟแทนดีกว่าได้ไม่ต้องไปกินไฟของ power supply เครื่องฮะ แล้วก็นี่ฮะสาย USB 3 ไว้เวลาแบบว่า โหลดลงฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ยโหลดไฟล์ซื้อมา3เส้นอ๋อมี3ลูกก็เอาไว้ เสียบคาทิ้งไว้เลยอะไรอย่างนี้ และอย่างคือนะครับพัดลม มินิ USB เอาสีขาวมา ซื้อมา เนี่ยครับคือ เป็นห้องแอร์อยู่แล้วครับเอาซื้อมาเป่าให้มันเย็นมากขึ้นเฉยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องแรงมากอะไร รู้สึกจะ150 บาท ครับผม ท่านี้ก็ หมดแล้วครับ เดี๋ยวไว้ถ้าอยากดูโต๊ะผมค่อยทำคลิปละกัน เนี่ย จุ๊กกุ่ย gadget สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld